นายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮาครับผม เฮ็ดหยังกินครับผม
สวัสดีจ้า
มื้อนี้คุณแม่เฮ็ดหยังกินครับผม
วันนี้ยายนุ่ง
คุณแม่เฮ็ดหยังครับผมมื้อนี้
คุณแม่สิเฮ็ดอัน อ่อมเนื้อจ้ะ
อ่อมเนื้อเนาะ
จ้ะแต่มันเป็น เนื้อไอ้ปากหนามจ้ะ ปากหนามยายนุ่งก็ต้มเรียบร้อยแล้วจ้ะกับเศษเนื้อแต่ว่ามันมีไข่หลังกับเนื้อ
ครับ
อยู่ชิ้นหนึ่งจ้ะ
ที่อ่อมแซ่บๆเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
แบบอีสานของเฮาเนาะ
จ้ะเนื้อไอ้นี่กำลังต้มกำลังพอนุบนับนุบนับ
ปากหนามนี่เฮาเฮ็ดจั่งใดก่อนนี่แม่
จ้ะ ต้มก่อนจ้า
เฮาต้มก่อนเนาะเพื่อให้มันเปื่อย
คันบ่ต้มกินบ่ได้จ้ะ
แม่น
เพราะมันเหนียว
เฮาจะไม่เฮ็ดเลย มันโอ้ยัน
จ้ะ
เขียวนี่อยู่ครับผมมัน
หั่นพอดีคำ
เหนียวครับผม เอาละครับผม สำหรับผักเขาสิใส่ อ่อมเนาะคุณแม่เนาะเอา
จ้ะเครื่องเฮาสิใส่อ่อมก็มี ข่าตะไคร้ใบมะกรูดจ้ะ มื้อนี้ยายนงได้บักมะละขี้นกมา2หน่วยก็สิใส่กับบักเขือต้นหอมแล้วก็ผักอีเลิศจ้ะ
แค่นี้เนาะ
จ้ะ สำหรับพริกก็ตำเรียบร้อยแล้วจ้ะตำใส่หอมแดงจ้า
ครับ ครับผมโอ้เนื้อเฮาก็ หั่นเรียบร้อยแล้วครับผมมีทั้งเนื้อทั้ง ปากหนามเนื้อเปื่อยก็มีครับผม เนื้อสดก็มี
อ้าวขั้นตอนต่อไปคือปรุงจ้ะ ย่าง
ใส่พริกเนาะที่เฮาตำไปเรียบร้อยเนาะ
เลือดใส่ไปเอาคนๆ
อันนี้เพียครับผมเพียเฮาต้มแล้วครับผม
ต้มเรียบ เทไปเพราะอำลำจักหน่อย แล้วแต่มัก
น้ำเดือด
โอ้เลือดน้ำเดือดเรียบร้อยละ
น้ำเดือดเรียบร้อยครับผม
ข่าตะไคร้ใส่เลยจ้ะ บักเขือมีน้อยเดียวก็ใส่ไปพร้อมเพราะว่าบักเขือเปื่อยยาก จ้ะอ้าว ต่อไปก็
ใส่ไปเลยเนาะ
เนื้อตามเลยจ้า
พวกนุ่งปากน้ำว่าไป
จ้า จ้าอันนี้
ใส่ไปใครลงใครหลังมื้อนี้กินครบสูตรเลยนะคุณแม่เนาะ
จ้าโอ้ว่าสิเฮ็ด หน่อยๆก็หลายคือเก่า
เครื่องหม้อน้อยครับ
จ้า <laughs> คนจักหน่อย ปรุงไปเลยจ้ะ
ปรุงไปเลยบ่คุณแม่
ปรุงไปเลยจ้ะ น้ำปลาแดกสดน้ำปลาร้าสดให้จ้ะนัวๆใส่เต็มที่เลยจ้ะ
ใส่มักนัวก็ใส่หลายๆครับผม
ให้กินเอง
นี่สำคัญคือไผบ่กินก็บ่ต้องใส่ผงนัว
ผงนัว เกลือจ้ะ
เกลือจักหน่อยเนาะ
น้ำปลาจ้ะ
ครับผมเกลือนิดน้ำปลาหน่อยครับ
น้ำปลาจ้ะ
เดี๋ยวเขามาชิมอีกทีนึงครับผม
ปรุงครบสูตรแล้วก็เอาไว้จักหน่อยกัน ให้เนื้อสุกก่อนจังค่อย
แม่
เติมผักจ้ะ
ครับ เอาชิมมันก่อนคุณแม่
เบิ่งไข่หลังก็สุกแล้วเนื้อก็สุกแล้วโอ้โห หอมในประเทศไทยเอ้ย ซีมก่อนซะละค่ะ โอ้ฮ้อน
เป็นจังได
นัว
นัวบ่
นัวจ้ะเผ็ดกับพ่อแล้วจ้ะนัวกับพ่อแล้ว เลยจ้า
ผักที่เราเตรียมไว้นะครับผมลงไปเลย
โอ้ หม้อพิเศษ อ้าว
ผักยุบก็เป็นอันใช้ได้แล้วบ่
จ้ะ
โอเคเลยครับผม
เป็นอันว่าอ่อมเนื้อปากหนาม ใส่เนื้อ ไอช่อนแล้วก็
ไข่หลัง
ไข่หลัง เรียบร้อยแล้วจ้ะ
เรียบร้อยแล้วบ่เนี่ย
จ้ะเมนูเฮาเรียบร้อยแล้วจ้ะ
โอเคครับผม
จ้า
มากินน้ำกันนะครับผมแซ่บๆนัวๆครับผมเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินง่ายๆตามรูปแบบของอีสานบ้านเฮาครับผม
จ้ะ
ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับเด้อสวัสดีคร
สัวัสดีจ้า
บท่านผู้ชมทางบ้านครับผมโอ
<laughs> มานี่ละอ่อม
้
ปากหนาม ใส่ ไอ้ เนี่ยก็
ไข่เนื้อไข่
ขั้นหลังไข่หลังเรียบร้อยแล้วจ้ะโอ้โหมันแซ่บๆนัวๆจ้ะ
หลังครับผม แซ่บกับเนื้อเปื่อยพร้อมครับผม กินน้ำกันครับผมพ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านกันเลยครับผม
จ้ะ เพราะว่ากลัวเขาจะต้มปากหนามเนื้อเปื่อยแล้วน้ำมันก็นัวนัวจ้ะมาแล้วจ้ะ
แล้ว มีวิธีการเฮ็ดพร้อมนะครับเด้อ
จ้ะเฮ็ดวิธีการให้พี่ให้น้องเบิ่ง
ที่อยู่ทางบ้านก็ ลองเฮ็ดตามเบิ่งครับผม
จ้ะ
ตั้งแต่ไต่เติ้ลเลยครับวิธีการทำก็ได้
ตามใจ FC ขอมา
ครับผม
ยายน้องก็เฮ็ดพยายามเฮ็ดให้ทุกอย่างทุกอย่างแต่ว่าสิช้าแน่ก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ
ครับ อันนี้คือว่าเฮ็ดกินประจำครับผมเป็น
จ้ะ
แล้วก็เป็นอาชีพพร้อม
อยู่ร้านก็ FC ก็ ลูกค้าก็สั่งกินหลายจ้ะ อยากกินตัวนั้นใส่ตัวนี้อยากกินตัวนี้ใส่ตัวนี้ยายน้องก็จัดให้แต่มีในร้านจ้ะ มามามา น้ำลายแตก แซ่บๆนะกันโอ้ย หอม ยายน้องนั่งตำจังหน่อย อย่างไรหอยแล้วนางสูงกว่า
อืม
ต้มอันนี้ยายน้องแบบมันเปื่อยหลายเอามันกึกกักกึกกักจักหน่อย มันจังในบู
ผักน้ำนี่ก็ เราเอามาต้มกันครับผม
จ้ะ
เราเทเลยมันสิเหนียว นี่ เนื้อเปื่อยก็ต้มเปื่อย
อันนี้หมอแรงดันต้มแป๊บเดียวพอ
แม่น
ปากน้ำ
แล้วก็เอาน้ำเราที่ต้มแล้วมาเฮ็ดเป็น น้ำซุป
หอม หอมน้ำซุปเพิ่นหอมหอม คันอันใด ลูก FC ขอมายายน้องเฮ็ดซ่าเฮ็ดให้เบิ่งซ่าก็ อย่าว่ากันได้จ้ะเพราะว่าแต่ละมื้อแต่ละมื้อมันก็หมุนๆกันไปอยู่ในร้าน <laughs> เนาะพ่อเนาะ
ครับผม
จะเล่นอาหารอีกแล้วยายน้อง
ประเภทอ่อมเนื้อเนี่ย ผักอย่างอื่นก็ใส่ได้ครับผมผักกาดตรงพวกผักกาดตรงพวกผักกาดดอก
จ้ะ
ก็ได้ครับ
มีผักไก่ๆมือเขาก็ใส่ได้
เอาดิ จริงๆผักกาดน้อยบ้านเฮานะปลูกตามให้ตามหน้าตามหัวตามหัวสวนนะครับผม
อยาก หายากได้ละพ่อ <laughs> แต่อยู่บ้านเฮามันหาง่าย
โอ้ย ถอนใหม่ๆหรือ ใส่ผักชีลาวก็ได้ครับผม
จ้ะ
ผักชีลาว สุดยอดเลย
<coughs> ขอสำคัญอย่าลืมเนื้อเลือดมัน
เลือดเพีย
เลือดเสร็จไอ้นัว
อีกอย่างหนึ่งก็ อยู่บ้านเฮาส่วนมากเฮาก็เทศออมเนี่ยเฮาจะเอาแต่เนื้อเศษนะครับผม
จ้ะ
ใส่กระดูกพร้อมโอ้ยแห้งนัว ใส่กระดูกพร้อม
ขอให้มีเลือดใส่ โอ้ ยังไม่ได้จำเจียว <laughs> ทั้งเผ็ดทั้งเนื้อก็อยู่น้ำกันแล้ว <laughs> ลุงพ่อ โกยหนามันลงก่อน โอ้ มันจะเลื่อนอาหารตกมือเฮา
คันมักขมนี่ก็ ใส่พวกมะระขี้นกก็ได้ครับผมมะระขี้นก
ไอ้นุ่งใส่ไปสองหน่วยหน่อยๆ นี่กำลำเลย
คัน แบบบ้านเฮา ก็ใส่ผักชีลาวเนาะโอ้ย
จ้ะ
ก็แซ่บดีแบบนึงครับถอนมาใหม่ๆ อ่อมเนื้อนี่กินอากาศเย็นๆนะโอ้สุดยอดครับ
พอเศษเนื้อเขาต้มเปื่อยแล้วมันหอมเด้
นะแม่น
เวลาเขาใส่อ่อมสิโอ้สุดยอด <coughs> น้ำต้มเขาก็เฮ็ดอ่อมต่อ
คือถึงสมัยงานบุญนี่ครับ งานบุญแล้วเรือพวกกระดูกแล้ว
<laughs> แม่น
กระดูก พวก
ต้มใส่กระทะใหญ่ๆเนาะปิ๊บใหญ่ๆ
ต้มเรามาเฮ็ดอ่อมโอ้แซ่บ
งานบุญงานแต่งมันเหลือเนาะ
อันนั้นแห้งแซ่บครับผม เก็บเหลือเศษเพิ่นกิน แซ่บ
มักกินแตะมูนั่นเนาะเดี๋ยวน้อง
แม่น มันมากินก็
มันแซ่บ
มันแซ่บครับผม
มันคือแก้วเพีย
มันก็หลายนะ อยู่แต่ก็ติคือสิหลายคือกันอยู่แมงวัน
ขนาดไปหน้ายังจนจะได้กลางมุงกิน <laughs> มันคือไปหน้าใดบุ
ไปได้เบิดนะมันความกินมันอีกอย่างหนึ่งอะทุกมื้อนี่ อุตสาหกรรมต่างๆก็มีมาพร้อม
เห็นบ่
บ่ว่าพวก เฮ็ดโรงไก่เฮ็ดโรงเชือดหลาย
ส่วนเอาเนี่ยน้อง แซ่บหลาย โอ้ยตาย ตักบัวโหลดเตะ ไปรอ
ลองเฮ็ดกินมันครับผมเฮ็ดเป็นกับแกล้มก็ได้เฮ็ดเป็นกับแกล้มให้พ่อบ้าน
<laughs> จ้ะ
คันมีเด็กเล็กน้อยก็บ่ต้องใส่ขม บ่ต้องใส่เผ็ดปานใด
โอ้
เอาไว้กิน
ตำบักพริกแห้งใส่ เผ็ด
มันหอมอีกแบบหนึ่ง
หอมดีพร้อม
เอาให้ได้ กับข้าวอย่างเดียวให้ได้กินเบิดครอบครัว
มื้อนี้กินอ่อมบ่ได้กินผักเพราะว่าผักใส่ไปในตัวแล้วกินเนื้อแข็งๆเลย <laughs> นายฮ้อยบอกมื้อนี้เฮากินเนื้อแข็งๆว่าซั่น
อย่าให้เห็น ตอนเนื้อครับผม เขาใส่อย่างเนี้ย เนื้อเปื่อย
ปากน้ำเขาต้มเปื่อยแล้วพอ เนื้อสุก ไปแล้วก็ไข่หลังสุกเขาก็เอาเลยผักใส่เลย
จากจุงมากกุลาพยายาม ดู มันขาด
มื้อนี้ยายน้องบ่ได้ใส่ข้าวคั่ว ข้าวคั่วหมด ใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้ใส่มันก็เพิ่มความหอมอีกจักหน่อย
ก็แล้วแต่คนอยากใส่ครับผม
จ้ะ บางคนบ่กินก็บ่ให้ใส่ข้าวคั่ว ยายน้องก็กินอยู่แต่ว่ามื้อนี้มันหมด
บางคน
<laughs>
เพิ่นว่าแหย่ คือลาบคือก้อยครับผม ทั้งเนื้อเพิ่นบ่ใส่ข้าวคั่วเนาะแม่
จ้ะ
บ่ใส่ข้าวคั่วเลย
มันสิแซ่บจ้ะบ่พ่อ
ก็แซ่บตัวเนาะของไผของมันมันก็มี
บ่ เพิ่นมีบ่แก่นใจ
มี ผงลาบมันเด้
จ้ะผงลาบเพิ่น
เอิ้นผงลาบ มักไผมักมันล่ะครับผมลาบแต่ละรูปแบบก็ต่างกัน
แม่น ตั้งถิ่นกัน โอ้เหี้ยแตกเลยยายน้อง กินไปกินมาอิ่มแล้ว
ก็
กันสดฮ้อนกินซ้ำนี่ก็
เดี๋ยวนี้
อิ่มนะพอนะ
นายฮ้อยก็สิเน้นในการเฮ็ดอาหารเฮ็ดแบบบ้านๆเฮาครับผมเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วก็ ไปจะเฮ็ดขายก็ดัดแปลงได้เนาะ
จ้ะ
เอาความแซ่บความนัวเป็นหลักครับผม มักแบบใดรสชาติแบบใดข้อสำคัญการเฮ็ดอาหารครับผม มันอยู่ที่ เฮาลงมือเฮ็ดและเฮาลองชิมเบิ่ง
จ้ะ ต้องผ่านการชิมซะก่อน
แม่น
จะสู้ว่าแซ่บหรือบ่แซ่บ
คันว่าคนบ่กินเนี่ยบ่ฮู้นะครับผมโอ้ยข้อยบ่กินเนื้อข้อยเฮ็ดบ่ได้ดอกอันนั้นคือก็บ่สามารถเฮ็ดได้ครับผม ดังนั้นลงมือเฮ็ด แล้วให้เจ้าของชิมเบิ่งกันให้แล้วก็แบ่งปันให้คนอื่นกินเนาะ
จ้ะ
จะได้ฮู้ถึงรสชาติครับผม ว่าเจ้าของเฮ็ดถูกปากคนอื่นบ่แล้วก็เฮ็ดถูกปากเจ้าของบ่ครับผม สำหรับคลิปนี้ ก็อยู่ดีมีแฮงกันทุกคนนะครับเนาะ ครับ จังได๋ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า